สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องศึกวัดใจนายฉลามใน อี พี ที่ สิบสามถึงสิบห้า ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ นางเอกได้กลับมาที่รีสอร์ทในฐานะเชฟส่วนตัวของพระเอก เจ้าเยี่ยดีใจแซวว่ามาใกล้ชิดกับพระเอกแบบนี้ หลันเทียนจะได้หึงและแย่งเธอกลับมา เจียงซื่อส่งข้อความบอกว่าพวกเขากำลังดื่มอยู่ที่บาร์ให้รีบตามมา นางเอกขอร่วมโต๊ะกับหลันเทียน แล้วหันไปทักพระเอกว่าเป็นนักกีฬาดื่มตอนกลางคืนได้ด้วยหรอ จากนั้นก็แย่งมาดื่มเอง เจียงซื่อบอกข่าวว่าหลันเทียนกับพระเอกจะเป็นตัวแทนไปแข่งวัดระดับ นางเอกเผลอชมออกมาว่าเยี่ยมไปเลยหลันเทียน ทุกคนพากันงงว่าเป็นแฟนพระเอกแต่ดันไปให้กำลังใจหลันเทียน ลี่เป่าเก็บแหวนที่พระเอกซื้อให้นางเอก แต่ดันทำตกไว้ที่คอนโดของเธอได้ จึงเอามาใส่และกำลังจะบินไปไหหนาน พระเอกงอนนางเอกที่เอาใจใส่หลันเทียนเป็นพิเศษ ระหว่างเถียงกัน ลี่เป่ามาอวดอ้างความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แถมยังโชว์แหวนในมือ นางเอกเลยถอนแหวนของเธอคืนพระเอก ขอลาออกจากการเป็นเชฟส่วนตัว และให้จบความสัมพันธ์จอมปลอมแบบนี้เถอะ พระเอกอธิบาย เขาไม่สนว่านางเอกจะเป็นแฟนหรือไม่ แต่ความรู้สึกที่อยากจะมอบแหวนวงนี้ให้มาจากใจจริง จะมีผู้ชายโง่คนไหนที่จะมอบแหวนแบบเดียวกันให้ผู้หญิงสองคน เธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่เขามอบแหวนให้ มันเป็นของเธอ ถ้าไม่อยากได้ก็เอาไปทิ้งเอง พระเอกกลับมาคุยกับลี่เป่าให้รู้เรื่องว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอตอนนี้คือความเห็นใจ ให้เธอปล่อยเขาไปและปลดปล่อยตัวเองซะ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปมีแต่จะทำร้ายตัวเอง ขอให้จบกันด้วยความทรงจำดีๆที่ยังเหลืออยู่เถอะ การซ้อมวันนี้โค้ชให้พระเอกฝึกความต้านทาน ด้วยการผูกยางไว้ที่ตัวแล้วว่ายอยู่กับที่ ขณะนั้นอาการเจ็บหน้าอกก็กำเริบขึ้นอีก โค้ชพาฟางจริงๆมาวิเคราะห์และให้ฝึกโยคะเพื่อผ่อนคลายและลดอาการเจ็บ แต่พระเอกไม่อยากฝึกจึงเดิมพันกัน ถ้าแข่งวัดระดับคราวนี้ไม่ได้ที่หนึ่งจะต้องไปฝึกกับฟางจริงๆ นางเอกลงมือตุ๋นน้ำแกงไก่ให้พระเอกทั้งคืน ก่อนจะเอาไปให้ก็ท่องว่าเธอไม่ได้ตั้งใจทำให้จริงๆ ทำให้แม่แต่มันเหลือต่างหาก ท่องไปท่องมาพอถึงเวลาต้องมอบ กลับบอกว่าทำให้เขาโดยเฉพาะ หลันเทียนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ถึงวันแข่งวัดระดับนางเอกไปดูการแข่งด้วย แต่ผลปรากฏว่าขณะที่พระเอกว่ายนำอยู่กลับมีอาการเจ็บหน้าอกกำเริบขึ้นอีก ทำให้เขาไม่ได้ที่หนึ่ง ส่วนหลันเทียนได้ที่สาม และทำเวลาได้ดีกว่าเดิม จนโค้ชเอ่ยปากชม พระเอกหลบหน้าทุกคนไปนั่งที่สวนหิ่งห้อย นางเอกตามไปคุยเป็นเพื่อน จริงๆแล้วพระเอกมีความกังวลว่าคนอื่นจะรู้เรื่องอาการป่วยนางเอกปลอบใจว่าไม่ต้องกลัว และแนะนำให้เขาเข้ารับการบำบัดจิตใจ เผื่อบางทีจะแก้ไขได้ จากนั้นเขาไปส่งเธอที่บ้าน แล้วบ่นเสียดาย กะว่าแข่งเสร็จจะกลับไปกินน้ำแกงซะหน่อย แต่ดันมีเรื่องซะก่อน พอถึงหน้าบ้าน แม่ของนางเอกบอกว่าหลันเทียนโทรมาหลายรอบ เป็นห่วงที่นางเอกยังไม่กลับบ้าน แล้วถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวกับพระเอก เพราะกลัวว่าหลันเทียนจะเข้าใจผิด ทีมว่ายน้ำกำลังจะไปฝึกความแข็งแกร่งนอกสถานที่ที่ออสเตรเลีย หลันเทียนคิดว่าการฝึกครั้งนี้จะช่วยให้เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งและควบคุมชีวิตตัวเองได้ อาจารย์ฟางบอกโค้ชให้ดูแลพระเอกอย่างใกล้ชิด เพราะเขามีความกังวลทางกีฬาสูงเป็นพิเศษ โค้ชเรียกนางเอกมาสั่งให้ดูแลเรื่องอาหารที่ลดกรดแลคติก อย่างผักหรือผลไม้ เช่นมะเขือเทศและมะนาว เพื่อลดอาการเหนื่อยให้พระเอก ส่วนหน้าที่ผ่อนคลายความกังวลทางกีฬาให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ฟาง พระเอกเข้าคลาสโยคะกับอาจารย์ฟาง นางเอกจัดเมนูมะเขือเทศให้กิน แล้วบอกว่าเธอจะไปร่วมการฝึกซ้อมที่ต่างประเทศด้วย เผื่ออาการของเขากำเริบอีก หลันเทียนมาชวนสองคนไปกินข้าวและดูหนัง เนื่องในวันรำลึกถึงแม่ ขณะกำลังกินข้าว จู่ๆหลันเทียนก็ถามนางเอกว่าชอบพระเอกจริงๆหรอ พระเอกพยายามหาทางบ่ายเบี่ยงให้ แต่หลันเทียนบังคับให้ตอบ นางเอกจึงตอบว่าชอบ เพราะเขารับผิดชอบในคำพูดของตัวเอง หลันเทียนแซะว่าไปซ้อมต่างประเทศครั้งนี้ พวกเธอคงจะไม่ได้เจอกันพักใหญ่ แต่นางเอกบอกว่าจะตามไปด้วย หลันเทียนรู้จะกลับบ้านแต่ดันชนโต๊ะล้ม นางเอกรีบเข้าไปดู หลันเทียนขอไม่ให้ไปออสเตรเลียได้ไหม ถึงวันเดินทางพระเอกชะเง้อคอรอคอยนางเอกที่ยังไม่มาสักที ที่จริงเธอตั้งใจจะไม่ไป แต่เจียงซื่อแกล้งโทรไปบอกว่าพระเอกเป็นลม เพราะอยากให้เธอไปด้วย ที่ออสเตรเลียโค้ชใช้เวลาฝึกกันเองแบบฟรีสไตล์ในทะเล พระเอกกับหลันเทียนว่ายด้วยกัน ระหว่างนั้นหลันเทียนขาเป็นตะคริวจมลงไป พระเอกรีบว่ายไปช่วย แต่เขาขัดขืนไม่ยอมจนหมดสติไป พระเอกว่ายพาหลันเทียนเข้าฝั่ง เจียงซื่อโทรมาส่งข่าวว่าหลันเทียนจมน้ำ นางเอกรีบตามมาดู หลันเทียนต้องการอยู่คนเดียว จึงไม่ตอบคำถามเพื่อนและรีบเดินทางกลับที่พัก มาถึงก็อาเจียน รู้สึกละอายต่อการกระทำที่งี่เง่าของตัวเองเมื่อกี้ โค้ชมาดูก็ไม่ยอมให้พบ นางเอกรับอาสาดูแล ก่อนแยกย้ายก็ยื่นน้ำมะนาวให้ดื่มให้หมด หลันเทียนนึกถึงคำสั่งเสียของแม่ที่บอกให้ปล่อยนางเอกไป เพราะสิ่งที่เขาทำอยู่ไม่ใช่ความรัก เมื่อนึกถึงเรื่องในน้ำเมื่อกลางวันก็รู้สึกเกลียดที่ตัวเองกลายเป็นคนน่ากลัวแบบนั้น การฝึกวันนี้โค้ชชมพระเอกว่าทำได้ดี แต่เจียงซื่อว่ายได้แย่ที่สุด ทำให้ต้องว่ายอีกครั้ง แล้วก็ทำเวลาได้ดีขึ้น จนโค้ชเอ่ยปากชม นางเอกวางโจ๊กไว้ให้หลันเทียนหน้าห้อง แต่เขาเรียกให้เธอเข้ามา แล้วบอกว่าคิดถึงจื่อห้าว พี่ชายของนางเอก ที่ตายด้วยอุบัติเหตุทางทะเลเมื่อยังเด็ก ด้านพระเอกเริ่มรู้สึกสนุกที่ได้ว่ายน้ำกับเพื่อน เหมือนว่าเขาจะเริ่มชอบความเป็นทีมขึ้นมาแล้ว นางเอกปลอบใจหลันเทียนให้ปล่อยวางเรื่องจื่อห้าวว่าไม่ใช่ความผิดของเขา หลันเทียนบอกว่าเขาจะต้องทำความฝันของจื่อห้าวที่อยากเป็นนักกีฬาว่ายน้ำให้สำเร็จ พระเอกพยายามดื่มน้ำที่เธอเตรียมให้จนหมด และคิดจะมอบดอกไม้ที่เด็ดมาระหว่างทางให้เธอด้วยอารมณ์ in love แต่เมื่อมาถึงบ้านก็ไม่เจอ คิดว่าอยู่ข้างบนจึงเดินขึ้นมาดู จู่ๆหลันเทียนก็ดึงนางเอกมากอด จังหวะนรก พระเอกเข้าห้องมาเจอพอดีจึงออกไปอย่างงอนๆ แล้วทิ้งขวดน้ำที่เธอให้ ประธานหลันโทรมาถามหลันซินที่นางเอกได้เป็นเชฟส่วนตัว เพราะฝีมือหลันเทียนหรือเปล่า หลันซินบอกพ่ออย่าคิดมาก เพราะนางเอกกับพระเอกคบกันอยู่ หลันซินวางหูไปแล้วก็สงสัยว่าตัวเองพยายามจับคู่ให้หลันเทียน แต่นางเอกดันไปคบกับพระเอก หลันซินที่มีอะไรก็ชอบโทรหาโค้ชหวงอยู่เรื่อย วันนี้เดินเล่นอยู่หน้าโรงแรม เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มก็ขวัญอ่อน คิดว่าเป็นผี จึงโทรหาโค้ชหวงที่นอนอยู่ เขาด่ากลับหาว่าประสาท หลันซินแปลกใจตัวเองที่มีอะไรก็โทรหาโค้ชหวง ไม่ใช่ว่าเธอชอบเขาเข้าแล้วนะ พระเอกหวานใส่นางเอกทำให้หลันเทียนหงุดหงิด จากนั้นพระเอกขอตัวไปเดินเล่น เพื่อเปิดโอกาสให้สองคนได้คุยกัน แต่ในใจก็รู้สึกเศร้าที่เป็นได้แค่แฟนปลอมๆ มีหน้าที่ส่งมอบให้สองคนคืนดีกัน ส่วนนางเอกก็นอนไม่หลับ พลิกไปพลิกมาคิดถึงพระเอกจึงออกไปเดินเล่น เจอกับพระเอกที่กลับมาพอดี แต่เขาไม่ทักทายเธอสักคำนางเอกทำอาหารเช้าไว้ให้เต็มโต๊ะ แต่พอกล่าวทักทาย พระเอกกลับมีท่าทีเฉยเมย พอหลันเทียนลงมาก็เปลี่ยนท่าทีเป็นสวีทหวานกับนางเอกทันที แต่พอหลันเทียนไปก็กลับมาเย็นชาต่อ นางเอกเริ่มหงุดหงิด ตกลงจะเอายังไงแน่ พระเอกบอกว่าแค่เล่นละครตบตาหลันเทียนก็พอ ไม่ต้องเอาใจใส่เขามากมาย เดี๋ยวจะเปลืองความรู้สึกเปล่าๆ นางเอกรู้สึกโกรธที่คิดไปเองว่าเขาต้องการเธอ จึงบอกว่าถ้างั้นจะไปเดี๋ยวนี้เลยพระเอกลืมโทรศัพท์ไว้ มีข้อความส่งมาอวยพรวันเกิด ทำให้นางเอกรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเขา เจ้าเยี่ยนขอพูดตรงๆกับนางเอกว่าคิดถึงแต่ตัวเอง ไม่เคยคิดว่าที่ผ่านมา พระเอกเคยทำอะไรให้ ต้องเสียสละอะไรให้เธอบ้าง เคยทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างไหม นางเอกจึงเปลี่ยนใจอยู่ต่อ และทำอาหารฉลองวันเกิดให้เขา หลันเทียนรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพระเอก จึงเหมาเรือยอชต์ฉลองวันเกิดให้พระเอกเป่าเค้กก้อนโตเจ้าเยี่ยนบ่นว่านางเอกเตรียมงานวันเกิดให้แล้ว อาหารของเธอก็เป็นไม้นะสิ หลันเทียนบอกเรือออกจากฝั่งไปไกลแล้ววกกลับไม่ได้ พระเอกบอกไม่เป็นไร แล้วกระโดดลงทะเลว่ายน้ำเข้าฝั่ง เขารู้สึกผิดที่พูดจาไม่ดีกับนางเอก กลัวว่าเธอจะเสียใจ แต่อีกใจก็กลัวความรู้สึกที่แท้จริงของเขาจะทำร้ายเธอ พระเอกรีบกลับมาถึงบ้าน นางเอกบอกว่าจัดงานวันเกิดให้ด้วยน้ำใจของเพื่อน เสร็จแล้วก็จะไป พระเอกกอดเธอด้วยความซาบซึ้ง ส่วนหลันเทียนนั่งดื่มแบบเซ็งๆอยู่บนเรือคนเดียว พระเอกคิดว่าตัวเองฝันไป ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครจัดงานวันเกิดให้ เพื่อสลายบรรยากาศหวานซึ้ง จึงแซวเธอว่าอาหารอร่อย ไม่ใช่ว่าแอบไปสั่งข้างนอกมานะ บนเรือหลันเทียนเมามาก จนแย่งพวงมาลัยบังคับเรือเพื่อจะกลับเข้าฝั่ง นางเอกทำมือถือตกจะก้มไปเก็บ พระเอกก็จะช่วยเก็บ สองคนประสานสายตากัน พระเอกทำท่าจะจูบเธอ แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงนางเอก ที่แท้เป็นความคิดของเขาฝ่ายเดียว ระหว่างกินข้าวไฟเกิดดับ ด้วยความมืดนางเอกเลยทำแก้วตก พระเอกให้ขึ้นมายืนบนเท้าของเขาจะได้ไม่ต้องเหยียบโดนแก้ว แล้วก้มหน้าจะจูบ แต่ไฟก็ติดขึ้นมา นางเอกกอดพระเอก เพราะเป็นครั้งแรกที่เธอไม่รู้สึกกลัวความมืด ทันใดนั้นทีมว่ายน้ำก็กลับมา พวกเขาคิดว่าสองคนทะเลาะกัน เพราะมีแก้วแตกอยู่ที่พื้น พระเอกอ่านการ์ดอวยพรวันเกิดที่นางเอกเขียนให้ พร้อมเตือนตัวเองว่าจะต้องตื่นจากฝันได้แล้ว เจ้าเยี่ยนเล่าเรื่องที่หลันเทียนอาละวาดบนเรือให้นางเอกฟัง ท่าทางแผนนี้ใกล้จะสำเร็จ แต่นางเอกก็เริ่มมีความรู้สึกกับพระเอกมากขึ้นเหมือนกัน แล้ว อี พี ที่ สิบห้า ก็จบลง ติดตามศึกวัดใจนายฉลาม อี พี ถัดไปในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ